มื่อนี้เรากำังมาทอดไข่กันนะไข่เกี่ยวทีลงไปสองนู่นเลย ซื้อนี่กันอันนี้ก็มาม่ามีแป้นเอาะเนาะเาะลงไปเลยมาม่เอาลงทางันเรื่องปงืงปุงเฮาก็เอานี่มามาของเฮาก็ต้มเนาะต้มมามานี้มามาแห้งอันนี้เนาะมามาแห้งเก็มาสุกๆสุกๆ เอาเครื่องปรุงลงไปใส่นี่ฮะก็ต้มต้มไปเนะี่ยต้มให้สุกๆเนะ่อน,นี่กะได้สุกแล้วเอาน้ำเทเครื่องปรุงเะลงไปเลยเพราะมันเป็นมาม่าแห้งนะต้มสุกแล้วเนาะเอาเครื่องปรุงลงไปเลยนะมีพริกเมียนผงเกลือแม่ยังเอาลงไปอันนี้เป็นน้ำมันเนะีเอาลงไปเลยน้ำมันแล้วก็น้ำซอสดำ นี s, honey s, honey s? ่ก็ตัดกับผู้เข้าเนาะอ๋อจังซี่ครับน้ำมันน้ําพ่อน้ําฮอดเนาะน้ํมันทรายไปนึงๆซ่สงเสร็จเรียบร้อยเฮาก็มาคนกันเนาะเ็ดหลายนะแนเฮาเก่า เสพกันนึ่งกาม่าของเขาเนาะเห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วก็ <c oughs> ให้ดาวลงไปเนาะแซพเซพ